พวยน้ำจากพายุทอร์นาโดได้พัดพาเอาฉลามกินคนจากทะเลขึ้นมาจู่โจมผู้คนที่อยู่ในเมืองชายหาดของลอสแองเจลิสคือเรื่องราวเพ้อฝันใน Sharknado ภาพยนตร์แนวภัยพิบัติเกรดบีของช่องไซไฟที่แม้แต่นักแสดงนำอย่างทาร่ารีดยังมองว่าเป็นหนังที่ไร้คุณภาพแต่เนื้อหาหลุดโลกที่ผู้คนต้องเอาชีวิตรอดจากปลาฉลามที่ลอยมาตามพายุกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่แพร่หลายทางทวิตเตอร์ตลอดเดือนที่ผ่านมาทั้งจากนักแสดงจนถึงนายกเทศมนตรีลอสแองเจลิสทำให้ Sharknado ถูกนำมาออกอากาศซ้ำสองด้วยจำนวนผู้ชมเกือบ สอง ล้านคน ยอดการชมเพิ่มจากการออกอากาศครั้งแรกเกือบร้อยละสี่สิบ
And gave him
การใช้ความกลัวฉลามเป็นจุดสนใจในภาพยนตร์
Jaws.
เคยทำให้จอสผลงานคลาสสิกของสตีเวนสปิลเบิร์กประสบความสำเร็จ ด้วยการเป็นหนังทำเงินสูงสุดของยุค เจ็ดสิบ ซึ่งวันนี้กระแสหนังเพชฌฆาตใต้ท้องทะเลกลับมาเป็นที่นิยมในวงการโทรทัศน์อีกครั้ง โดยเฉพาะกับ The Asylum สตูดิโอผลิตภาพยนตร์เกรด B ในเมืองเบอร์แบงก์แคลิฟอร์เนีย ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Sharknado โดยที่ผ่านมา The Asylum ผลิตหนังเนื้อหาเกี่ยวกับปลาฉลามมาแล้วกว่า สิบ เรื่อง และทำกำไรได้เสมอจากหนังที่ใช้ทุนสร้างเฉลี่ยเพียง ห้าแสน ดอลลาร์ ซึ่งกระแสของ Sharknado ทำให้สตูดิโอมีมูลค่าเพิ่มขึ้นจาก ห้า ล้านดอลลาร์เมื่อปีก่อน เป็น สิบเก้า ล้านดอลลาร์ในปีนี้
Snuffy's triumphant return.
กระแสความนิยมเนื้อหาเกี่ยวกับปลาฉลามยังพบในสารคดี เช่น Shark Week สารคดีของ Discovery Channel ซึ่งมียอดผู้ชมเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ด ล้านคน จาก สิบแปด ล้านคนเมื่อปีก่อน โดยไอลีน โอนีล ประธานของ Discovery กล่าวว่า ปลาฉลามเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง มีเสน่ห์และเต็มไปด้วยความลี้ลับในสายตาของมนุษย์ โดยไซไฟเตรียมนำ Sharknado มาออกอากาศเป็นรอบที่ สาม ในช่วง Sharkathon ซึ่งนำหนังเกี่ยวกับปลาฉลามที่สถานีผลิตออกมาทุกปีมาออกอากาศต่อเนื่องทั้งวัน รวมถึงการนำ Sharknado ออกฉายในโรงภาพยนตร์ในเดือนหน้า และแผนการสร้างภาคต่อในปี สองพันสิบสี่
สำหรับกระแสของชาร์กเนโดนะคะก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ออกมาเปิดเผยค่ะว่าพายุทอร์นาโดนั้นก็สามารถทำให้สัตว์ขนาดใหญ่อย่างปลาฉลามปลิวได้จริงนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ปลิวมาลอบทำร้ายผู้คนเนี่ยก็คงจะเกิดขึ้นได้แค่ในหนังเท่านั้นค่ะ